จะปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเราพอได้ยินข่าวหรือว่ารู้เรื่องไหม
เอ่อ ก็ได้ได้ยินมาเหมือนกันครับแต่ว่าแต่ว่ารอถ้าสมมติว่ามันมีอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวทาง Official ก็น่าจะประกาศอยู่แล้วยังไงเดี๋ยวรอติดตามทาง Official ดีกว่า
เหมือนเขาจะบอกเอ้ยเรารู้มาก่อนแล้วก็เลยออกมาก่อน
เราเลยออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ผมยังพูดอะไรไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอถ้าสมมติว่ามันมีจริงก็เดี๋ยวรอทาง Official ประกาศเองดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือความ ความรับผิดชอบของผมด้วยผมกลัวว่าถ้าผมพูดอะไรไปเดี๋ยวมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวรอรอทางเขาประกาศเองดีกว่าครับ
แต่จริงๆเราก็เห็นข่าวอะไรอย่างงี้มาบ้างไหมคะ
ก็เห็นมาเห็นมาบ้างครับผม คืออย่างอย่างคนคนในวงการเขาก็จะมีมาถามบ้างแต่ว่าเราก็ไม่รู้อะครับเดี๋ยวรอรอเขาประกาศดีกว่าครับผม
อ่างเราได้คุยกับพี่ยงหรือว่าอะไรนะเพราะเหมือนก็มีข่าวว่าพี่ยงก็กำลังฟอร์มทีมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ส่วนส่วนตัวไม่ไม่ได้คุยครับคือเจอครั้งสุดท้ายก็คือปลายปีที่แล้วเลยอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่อย่างผมกับเหนิงอย่างเงี้ยก็ทำบริษัทด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ไม่ค่อยว่างได้ไปเจอเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วคือความตั้งใจของเราคือตอนแรกช่วงปีใหม่เรากะจะเอาของไปแบบสวัสดีพี่ๆที่นาดาวกับ จี ดี เอช ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่โควิดแล้วคนก็แบบติดไปหายเดี๋ยวก็ติดอีกอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสเข้าไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เจอครับผม
อ่ะเป็นบริษัทอ่ะเรื่องบริษัทเราบ้างเป็นยังไงบ้างช่วงนี้แบบเจเจตั้งงาน
ครับ
มาทุกวี่ทุกวันเลยเออ
หลาย งานบ่อย
ก็ก็ดีครับหมายหมายถึงว่าไอในในงานส่วนตัวมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆทั้งตัวผมแล้วก็ต้าเหนิงเองอะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของ part บริษัทเนี้ย เราก็กำลังซุ่มพยายามทำแบบพวกพวก content หรือว่าพวกระบบภายในอยู่ให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะรองรับงานในอนาคตที่เราจะทำรวมถึงอ่าศิลปินในค่ายในอนาคตด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืมอย่าง plan ปีนี้เรามีเป้าหมายอะไรชัดเจนบ้างไหมเกี่ยวกับบริ่ษัท
เอ อ มีครับมีครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเดี๋ยวก็จะบอกพี่ๆทีเดียวดีกว่าครับเพราะว่าตอนณตอนนี้เนี่ยคือ ด้วยด้วยความที่มันยังอยู่ใน process ในการทำอยู่มันยังมีหลายๆอย่างที่มันยังเปลี่ยนแปลงได้อยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยเดี๋ยวผมว่ารอชัวร์ทีเดียวแล้วเดี๋ยวมาบอกทีเดียวดีกว่าครับผม
อืม เริ่มปรับตัวกับการเป็นผู้บริหารไปหรือยังคะ
เอ่อก็ยังครับหมายหมายถึงว่า ถ้าถ้าในส่วนของงานบริหารอะไรเงี้ยตอนเนี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบกำลังเรียนรู้อยู่แล้วก็ คือผมรู้สึกว่า มัน พอเรามาทำบริษัทเองมันก็จะเจอปัญหาเยอะเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ happy problem อะครับหมายถึงว่าไอ้ปัญหาที่เราเจออะเราสามารถ แก้ให้มันตรงจุดได้แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ เราก็ยังมีมีเวลาที่เรียนรู้ไปกับมันรวมถึงมี partner ที่ช่วยคิดช่วยตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่ามันเป็นช่วงที่สนุกมากแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากครับผม
คือเหมือนเราต้องเหยียบเรือสองแคมทั้งผู้บริหารด้วยตัวต้องเป็นนักแสดงเองอะไรด้วยมัน
ครับ ครับผม
หลายหลายหมวกเลย
เอ่อใช่ครับคือคือตอนเนี้ยเราเราก็มีหลายขาเนาะซึ่งถามว่ามันยากไหมมันก็ยากแล้วก็ การที่สมมุติว่าเราเราแบบทำบริษัทด้วยแล้วเราออกไปเจอลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความแบบเอ๊ะเราเป็นแบบศิลปินหรือว่าเราไปในฐานะแบบ เอออะไรกันแน่อะไรเงี้ยมันก็ยังมีความงงๆอยู่แต่ว่า ผมเชื่อว่ามันกำลังจะไปในทางที่ดีครับผม
ต้องไปเจอลูกค้าเองด้วยเหรอ
อะไรนะครับ
ต้องไปเจอลูกค้าเอง
ไปครับไปครับครับผม
อย่างลูกค้าล่ะคะเจเขาปรับตัวกับเราได้หรือยังจากเป็นผู้บริหารแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ก็ก็มีมีเปลี่ยนนะครับผมหมายถึงว่าในในแง่ของความรู้สึกนะครับเพราะว่าเพราะว่าหมายถึงว่าพอพอเราเป็นเป็นในไปในฐานะบริษัทที่ไปคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเรามองในภาพรวมมากกว่าไม่ใช่แค่ตัวชิ้นงานนะครับหมายถึงว่าใน สมมุติว่าถ้าเป็นเป็นนักแสดงเป็นศิลปินอะไรเงี้ยการที่สมมุติว่าเราไปทำงานให้ลูกค้ามันก็คือตาม brief ของลูกค้าใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เราคือเราไปในฐานะที่แบบ อ่ะเราอาจจะเป็นศิลปินด้วยแต่ว่าเรามีแบบเรามี involve หรือว่าเราแบบสามารถแนะนำเขาได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าแบบเรามีส่วนร่วมกับงานของลูกค้ามากขึ้นแล้วก็ ทำให้งานของลูกค้ามันดีได้มากขึ้นอะไรเงี้ย สามารถติดต่อมาได้นะครับทำ production ได้ด้วยครับทำได้หมดเลยครับ
ไก่โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ต้าเหนิงเขามีอวยพรสงกรานต์แล้วพี่ฝากอวยพรสงกรานต์ด้วยจ้ะ
อวยพรสงกรานต์
ใช่แบบว่า
อ๋อครับ มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอ่าดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดเองหรือว่าแม้ว่าจะเป็นการเดินทางที่แบบหลายๆคนอาจจะเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดหรือว่าจะไปต่างประเทศหรือว่าไปไหนก็ตามก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุข